สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 กับดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ผ่านช่องทาง Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน zoom072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ค่ะ และในวันนี้ก่อนจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปติดตามรับฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมนั้น เราจะเร่งรีบเร่งร้อนไม่ได้ เหมือนต้นไม้เหมือนร่างกายของเรา มันจะค่อยๆเจริญเติบโตไปตามลำดับ ทางจิตใจ เมื่อเราทำสมาธิทุกวันปฏิบัติธรรมทุกวัน ฝึกใจหยุดใจนิ่ง ให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางให้มากๆ เหมือนนักบินมีชั่วโมงบินอย่างนั้น เมื่อเราปฏิบัติธรรมทุกวัน สมาธิก็จะค่อยๆถูกสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย ใจของเราที่หยาบก็จะค่อยๆถูกขัดเกลาให้ละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่เป็นมลทินของใจที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกขัดเกลาไปทีละเล็กทีละน้อยเช่นเดียวกัน ในที่สุดใจก็บริสุทธิ์ขึ้น ละเอียดขึ้น แล้วสักวันหนึ่งเราจะสมหวัง วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดกฐินธรรมชัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อสร้างอาคาร 115 ปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงค่ะ
บารมีกลั่น
สำหรับพิธีทอดกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างอาคาร
บันดาลผล
115 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเพื่อเป็นที่พักอบรมและหล่อหลอมอาสาสมัครให้เป็นยอดขุนพลแก้วแห่งกองทัพธรรมในการเผยแผ่และขับเคลื่อนงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกโดยในปีนี้วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีทอดกฐินขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยริ้วขบวนของคณะเจ้าภาพผู้มีบุญและคณะประธานกฐินได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินด้วยความปิติเบิกบานและเลื่อมใสในบุญค่ะ ซึ่งทุกย่างก้าวของท่านเจ้าภาพผู้มีบุญที่อัญเชิญผ้าไตรล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ทุกท่านเห็นถึงความสำคัญของการทอดกฐิน เพราะเป็นมหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียวสำหรับประธานกฐินธรรมชัยเพื่อสร้างอาคาร 115 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงได้แก่กัลยาณมิตรปิยนันท์และกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูงโดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์พร้อมคณะสงฆ์ได้ร่วมประกอบพิธีกรรม โดยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดกฐิน ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการทอดกฐิน ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรปิยนันท์และกัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสูง เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ โดยมีพระครูสังฆรักษ์รังสฤษดิ์อิทธิจินตโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กล่าวพระเดียงสงฆ์ ส่วนทางด้านพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ปริญญาธรรม9ประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย กล่าวอปโลกกฐิน
สูง และ
โดยผ้ากฐินทานคณะสงฆ์พิจารณาเห็นสมควรแก่
กัลยาณมิตรชุติมนต์บุญสุขรูปใด
พระครูสมุธานิน
ผ้ากฐินทานนี้
ปุญญนันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเยาวชนโลก
ผู้มีสติปัญญาสามารถ
เป็นผู้รับผ้ากฐินในปีนี้
อาจ
และในโอกาสนี้หลวงพ่อทัตตชีโวได้อ่านโอวาท โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ไม่ว่าใครจะมีทรัพย์น้อยหรือทรัพย์มาก ล้วนหามาด้วยความยากลำบากกันทั้งสิ้น เราต้องทำใจใสๆ แล้วก็ต้องปลื้มกับบุญที่เราได้ร่วมกันทำ วันนี้เป็นวันที่เราได้มาทอดกฐิน บุญก็จะเกิดขึ้นต่อไปอีก7วันในเมืองมนุษย์นับจากวันนี้ ถ้าเรานึกบุญบ่อยๆ บุญก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น7วันนี้เราต้องรักษาใจให้ใสๆ ให้ใจเราละเอียด ให้ใจเราบริสุทธิ์ ให้มีความปลื้มในมหาทานบารมี
นอนยืนเดิน
บุญจะ
ให้เห็นชัดใส
ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องกับเราตลอดเลย
แจ่ม ตลอดเวลาเลยนะลูก
บุญกฐินเป็นบุญกาลทานนะคะ1ปีทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีช่วงระยะเวลาอันจำกัด และบุญนี้เป็นบุญใหญ่ค่ะ ซึ่งสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยจะไม่พลาดเลยในบุญกฐิน ปีไหนมีมากทำมากค่ะ ปีไหนมีน้อยทำน้อยค่ะ แต่ว่าเราก็ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพราะว่าบุญนี้ทำไปแล้วก็เป็นบุญของเราเองนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่เคยจนจากการทำบุญเลยดังนั้นบุญในแต่ละปีที่หลวงพ่อให้มาเนี่ยคือ ตั้งใจทำแบบสุดชีวิตเลย แล้วก็พบว่าชีวิตเราก็ดีขึ้น ก็มีทางมาแห่งทรัพย์เป็นอัศจรรย์จริงๆ สิ่งที่เราได้ทำไปเนี่ยมันเกินควรเกินคาด กลับมามากกว่าสิ่งที่เราได้ทำบุญไปซะด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราเชื่อมั่นในบุญที่เราได้ทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นบุญที่หลวงพ่อได้คัดสรรมาให้กับลูกๆแล้ว ให้เราได้มั่นใจตรงนี้ แล้วก็ทำอย่างสุดชีวิตทำอย่างสุดใจ ผลที่ได้กลับมานั้นเป็นอานิสงส์ที่เกินควรเกินคาด ให้เรามั่นใจในบุญตรงนี้ค่ะ บุญกฐินต้องทำทุกปี
มีความปลื้มใจมากเลยค่ะที่ได้มาทอดกฐินสามัคคีนะคะที่วัดพระธรรมกายนะคะเพราะว่า1ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะคือสาธุชนทุกๆคนนะคะก็ตั้งใจแล้วก็ รอคอยในวันนี้นะคะใจจดใจจ่อเพราะว่า เรารักษาศีลปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำความดีมาตลอด3เดือนนะคะในช่วงเข้าพรรษาพอออกพรรษาปุ๊บเนี่ยทุกคนถ้าเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะก็จะมีความตั้งใจรอคอยที่จะทำบุญใหญ่นี้นะคะเพราะว่า เป็นบุญที่เป็นกาลทานนะคะบุญกฐินเนี้ยเป็นบุญที่เปลี่ยนชีวิตนะคะจากที่เราเนี่ย ทำมาหากินลำบากนะคะพอเรามาทอดกฐินเนี่ยเราก็จะมีการทำมาหากินที่ง่ายขึ้นคล่องขึ้นแล้วก็ทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยก็มาได้โดยง่ายนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาทอดกฐินกันนะคะทุกๆปีเลยตั้งใจนะคะ1ปีมีเพียงครั้งเดียวค่ะ
สำหรับงานบุญกฐินในวันนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าพวกเราก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ พวกเราได้ร่วมกันบอกบุญกฐินนะคะ กับเพื่อนๆ และก็เพื่อนพี่น้องญาติมิตรค่ะ ซึ่งกว่าจะได้มาในวันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าผ่านอะไรมาหลายอย่างทีเดียวค่ะ และในวันนี้เราได้มาพร้อมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ได้ชักชวนกันมานะคะ มาร่วมสั่งสมบุญกันในวันนี้ค่ะ
กว่าได้มาเหมือนกับที่น้องได้บอกนะคะ พวกเราก็ต้องลงมือลงแรงกันเยอะ ไม่ว่าจะบอกบุญออนไลน์ หรือว่าจะบอกบุญตัวต่อตัว โดยการไปเดินบอกบุญที่ตลาดต่างๆ เราได้เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆทุกคน รวมถึงพี่น้องอีกทุกๆคนด้วย เราได้เป็นตัวแทนของพวกเขา มันไม่มีอะไรที่น่าปลื้มไปมากกว่านี้อีกแล้วค่ะ
ปัจจัยนะคะที่ทุกท่านได้มีโอกาสได้ร่วมบุญมากับทางน้องๆชมรมพุทธหรือว่า ท่านได้สั่งสมไม่ว่าจะเป็นวัดอื่นๆนะคะก็คือปัจจัยกฐินเหล่านี้ค่ะก็จะนำไปพัฒนานะคะวัดนะคะให้มีความ สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อจะเป็นสถานที่ที่ให้ทุกคนได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันนะคะเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะไม่ได้มองแค่ในเรื่องของการที่เรามาร่วมบุญพัฒนาแค่วัดใช่ไหมคะแต่ว่ามัน สามารถมองในเรื่องของถ้าหากพระพุทธศาสนาค่ะมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งนะคะทั้ง ประชาชนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือว่าอายุเท่าไหร่อะค่ะแล้วเราสามารถจะส่งต่อ พระพุทธศาสนาค่ะจากรุ่นพวกหนูใช่ไหมคะยังสามารถส่งต่อเยาวชนรุ่นใหม่ต่อๆไปได้ค่ะให้มีโอกาสได้มาสัมผัสพระพุทธศาสนาค่ะ
โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ สำนักสงฆ์พระทิคีจังหวัดแม่ฮ่องสอน และที่วัดห้วงน้ำเค็มจังหวัดจันทบุรี ส่วนว่าบรรยากาศจะปลื้มปิติอย่างไรนั้น เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ณ สำนักสงฆ์พระทิคี ตำบลแม่อูคลอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศการทอดกฐินในครั้งนี้ พุทธศาสนิกชนต่างร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ถือเป็นการสร้างความสามัคคีของชาวพุทธให้เหนียวแน่น และภาพงานบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้ เชื่อมั่นว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของผู้มีบุญทุกท่าน เพราะเป็นมหากาลทานที่ทุกท่านต่างรอคอยมาแรมปี อีกทั้งยังได้ถวายทรัพย์ที่หามาได้โดยยาก เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่พระพุทธศาสนาได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้น้อมบูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ด้วยการน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ณ วัดห้วงน้ำเค็ม อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้น้อมถวายผ้าไตรและปัจจัยร่วมบุญกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยจิตที่เลื่อมใส เพราะงานบุญทอดกฐินสามัคคี ถือเป็นมหากาลทาน และเป็นมหากุศลในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันของยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่ต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และยังความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด นอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดต่างๆแล้ว ยังได้เห็นความสามัคคีของชาวพุทธ ได้มาร่วมใจกันสร้างบุญใหญ่ในพื้นที่นั้นๆ และทุกๆวัดที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ได้เดินทางไปถวายกฐิน ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยความอบอุ่นใจ ทางด้านคณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตร ทีมงานชวนบวชจากจังหวัดขอนแก่นและจากจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ลงพื้นที่ชวนบวชในโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งจากการลงพื้นที่ก็ได้รับความสนใจจากชายแมนๆมาสมัครเข้าร่วมโครงการค่ะ คณะสงฆ์พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรทีมงานชวนบวชจากจังหวัดขอนแก่นได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนชายแมนๆสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งทีมงานได้ลุยทุกพื้นที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังในการชวนท่านชายแมนๆมาบวช แม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกลงมา บางวันก็แดดร้อนแต่นั่นก็ไม่ใช่อุปสรรค ทุกท่านได้ทำหน้าที่ชวนบวชอย่างเต็มกำลังเพื่อตามท่านชายแมนๆผู้มีบุญได้มาบวชในโครงการซึ่งจากการลงพื้นที่ทำหน้าที่ชวนบวชทุกวันทำให้จังหวัดขอนแก่นมียอดใบสมัครมาอย่างต่อเนื่องโดยทีมงานชวนบวชจังหวัดขอนแก่นก็ยังลงพื้นที่ชวนบวชทุกวันเพราะยังมีชายแมนๆรอกัลยาณมิตรมาแจ้งข่าวบุญบวชอยู่ค่ะ และอีกหนึ่งจังหวัดที่ต้องบอกว่าเป็นทีมงานที่ได้รวมกันเป็นหนึ่งลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องทุกวัน โดยไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยนั่นก็คือทีมงานชวนบวชจังหวัดศรีสะเกษ นับเป็นจังหวัดที่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อเป้าหมายเป็นหลัก นอกจากนี้ทุกท่านยังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการทำหน้าที่กัลยาณมิตรจึงได้รวมใจเพื่อชวนชายแมนๆมาบวชเพื่อสร้างพระแท้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาจากการทำหน้าที่ชวนบวชของจังหวัดศรีสะเกษทำให้เราเห็นว่ามีชายแมนๆผู้มีบุญรอให้ทุกท่านได้ไปทำหน้าที่ชวนบวชอยู่ซึ่งการชวนบวชในครั้งนี้ก็เพื่อให้ทุกท่านได้บวชทดแทนคุณบิดามารดารวมทั้งเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเปิดทางสวรรค์และนิพพานให้กับตนเองและทุกคนทั่วโลกได้พบสุขที่แท้จริงค่ะ โรงเรียนเอกศิลปราชพัฒนาจังหวัดระนองได้จัดกิจกรรมเปิดเทอมเติมธรรมให้กับเด็กๆนักเรียนค่ะ ท่านผู้อำนวยการพัชชาช่วยปลอดผู้อำนวยการโรงเรียนเอกศิลปราชพัฒนาจังหวัดระนองพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะครูและนักเรียนได้จัดกิจกรรมเปิดเทอมเติมธรรมให้กับเด็กๆนักเรียน โดยได้นิมนต์พระครูสังฆรักษ์ปรีดาธีรกุโล ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วระนอง มานำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยพระอาจารย์ได้นำสวดมนต์และนั่งสมาธิร่วมกัน เพื่อเป็นการฝึกให้เด็กๆได้นั่งสมาธิ นอกจากนี้ยังได้เรียนรู้เรื่องศีล และร่วมสันทนาการกันอย่างสนุกสนาน โดยท่านผู้อำนวยการพัชชาช่วยปลอด คณะครูและเด็กๆนักเรียน ได้ร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานธรรมะบันเทิง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้บรรยายธรรมะ เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง โดยได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียนเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะกับการเรียนค่ะ ซึ่งการจัดกิจกรรมของโรงเรียนเอกศิลป์ราชพัฒนาในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเด็กนักเรียนได้ซึมซับ พร้อมทั้งได้ร่วมกิจกรรมในทางพระพุทธศาสนา นับเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในช่วงปิดเทอมใหม่นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราไปติดตามข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายโทชิงิประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐิน ธรรมชัย พร้อมทั้งถวายกองบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัดค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในช่วงเช้า สาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ช่วงบ่ายผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมพิธีทอดผ้าป่าบริวารกฐินธรรมชัยสำหรับประธานเอกผ้าป่าบริวารกฐินในครั้งนี้คือกัลยาณมิตรดรุณี คาวาคุ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าบริวารกฐิน จากนั้นสาธุชนก็ได้ร่วมถวายกองบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด ซึ่งในส่วนของผู้แทนนำกล่าวคำถวายกองบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด คือกัลยาณมิตรณัฐฐาฮาชิโมโตะและกัลยาณมิตรนิตยาขาวขำ สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิตกองบุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด คือกัลยาณมิตรบุญทัน ฮิรายามะ และกัลยาณมิตรศิวนาถโฮโจ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายทานบารมี พร้อมทั้งรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปิดทองหลังคาอุโบสถ บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย แผ่นจริง เพื่อจะนำไปเปลี่ยนกับแผ่นเก่าที่ชำรุด ซึ่งทุกท่านก็ได้ร่วมกันแจ้งข่าวบุญ เพื่อให้ผู้มีบุญจากทั่วโลกได้มีชื่อจารึกบนแผ่นหลังคาอุโบสถแห่งนี้ด้วยกันค่ะ ทางด้านวัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญกฐินธรรมชัยค่ะ โดยภายในงานสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้จุดประทีปและสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมและบูชาข้าวพระร่วมกันพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทยและทั่วโลก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระโดยมีกัลยาณมิตรสมพรปารเคนและกัลยาณมิตรอแมนดาแมคคราวเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานก็ได้ถวายกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญกฐินสามัคคีเพื่อร่วมกับกองกฐินธรรมชัยวัดพระธรรมกายพร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระอนุชิตติขวีโรท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาถึงความสำคัญและอานิสงส์ของบุญทอดกฐินสามัคคียังความปลาบปลื้มใจให้แก่สาธุชนที่ได้มาร่วมงานสั่งสมบุญกุศลเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีชประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสร้างวัดค่ะ ภายในงานพระวันเฉลิมสมวังโส ท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัยและนำประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และพิธีจุดประทีปบูชาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารโดยประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสมบูรณ์นักหนุนและกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าสร้างวัดโดยมีกัลยาณมิตรจัสมินทรานและกัลยาณมิตรจิรานีเทเลอร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนกัลยาณมิตรวันทวินสุบรรณประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายกองบุญทอดผ้าป่าสหวระเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันเป็นประธานนำกล่าวคำถวายทั้งยังได้ทอดผ้าป่าหน้าท่านประธานสงฆ์และยังได้เป็นประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญทิพยบุปผาร่วมกับกัลยาณมิตรณัชชาช้างสีแปลกและกัลยาณมิตรอิสรพงษ์สามหมอ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระโดยกัลยาณมิตรสมบูรณ์นักหนุนกัลยาณมิตรสุรีรัตน์วงจันทร์และกัลยาณมิตรขวัญฤดีเกรสันเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรประภาพร คาเดลอน เป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานบุญพิธีและสาธุชนก็ได้ถวายเครื่องไทยธรรมและปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญผ้าไตรบริวารกฐินวัดพระธรรมกาย ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมวัดพระธรรมกายผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพุทธนอตไรน์เวสต์ฟาเรนประเทศเยอรมนีก็ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลทั้งที่วัดและออนไลน์ผ่านซูมค่ะ ภายในงานกัลยาณมิตรสุวรรณาบิงเคิร์สและกัลยาณมิตรวิไลลักษณ์รอยสเตอร์ได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้ทุกท่านได้สวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและรับชมภาพทบทวนบุญตลอดเดือนที่ผ่านมา ในโอกาสนี้พระอาจารย์ก็ได้แสดงธรรมะเรื่องอานิสงส์ของการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมจากคำของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงว่า ใครซื้อตะปูสักตัวไม้กระดานสักแผ่น หรืออิฐสักก้อน รวมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมจะได้บุญอย่างมหาศาลเพราะเป็นสถานที่รองรับผู้บริสุทธิ์ ผลบุญนี้จะช่วยให้เรารู้ธรรมะต่อไปในอนาคตได้อย่างสะดวกสบายง่ายดาย และมีสมบัติติดไปในภพเบื้องหน้า ซึ่งกฐินในแต่ละวัดก็จะนำปัจจัยไปสร้างวัดสร้างห้องปฏิบัติธรรมด้วยจึงเป็นบุญใหญ่บุญพิเศษประจำปีที่เราไม่ควรพลาด ภาคสายตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทยกลั่นใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาลโดยมีกัลยาณมิตรสมจิตฟิชเชอร์และกัลยาณมิตรพัชราสมิธนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารโดยมีกัลยาณมิตรเสน่ห์เพ็ญบุญและกัลยาณมิตรสำเนียงดักลาสเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่จะได้รับพรจากคณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีมอบรางวัลปฏิบัติธรรมตลอดพรรษา ให้แก่ผู้มีชั่วโมงนั่งสมาธิดีเด่น ทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ BoonNews มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดท็อป 10 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 10 อันดับที่ 3 นครหลวง 6 อันดับที่ 4 นครหลวง 5 อันดับที่ 5 นครหลวง 17 อันดับที่ 6 นครหลวง 9 อันดับที่ 7 นครหลวง 12 อันดับที่ 8 นครหลวง 11 อันดับที่ 9 นครหลวง 16 อันดับที่ 10 นครหลวง 7 ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่ 1 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่ 3 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ 4 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่ 5 จังหวัดเลย อันดับที่ 6 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 7 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 8 จังหวัดน่าน อันดับที่ 9 จังหวัดลำพูน อันดับที่ 10 จังหวัดสกลนคร และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ด้วยยอดสวด 5,899,999,999 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightenworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพถวายไทยธรรม ในพิธีมุทิตาสักการะครั้งที่ 29 ประจำปีพุทธศักราช 2566 รวมพระมหาเถระและพระเถระ 10 20 30 และ 50 พรรษา รวม 4 รุ่นกว่า 300 รูป ในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง วัดพระธรรมกาย พิธีกรรมจะเริ่มในเวลา 15:30 น.เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 096-415-8234 ค่ะ ขอเชิญท่านชายที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 3,000 รูป อบรมระหว่างวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 โดยจะเข้าอบรมณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 ค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ด้วยยอดสวด 5,899,999,999 จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ www.forbrightenworld.com ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้อนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขิโนวัตระหันโต ผู้ไกลจากกิเลสย่อมมีความสุขค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันประมวลชนะจรัสโชติพัฒน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ